ฟ้า
หนึ่ง
เขียว
ชมพู
ชมพูกับเหลือง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เหลืองมาอยู่หน้าแมวหมดแล้วมึงตอนเนี้ย
เหมือนชมพูอันนี้
นี่ไงชมพู
ไอ้เหี้ย
เหลืองอยู่หน้าแมวเหลืองอยู่หน้าแมว
มีแต่หมา
เหลืองเนี่ยมีสองอัน
นู่นอยู่นู่นด้วยอยู่หน้าก๊อฟก็มีตัวหนึ่ง
อันนี้ก็มีตัวหนึ่ง จะมีสองอันได้ไง
ไม่ใช่อันนี้อันนี้
แหม
ต้องใส่แว่นเอ็กซเรย์
นี่นอกจากไม่เชื่อเพื่อนแล้วก็ไม่เชื่อตัวเองต่างหากคนนี้
ต้องลองจิ้ม
เหลืองมีป่ะเหลืองมีป่ะเนี่ย
ลองเลย ตัวหนึ่ง
มีตัวหนึ่ง
มีมีตัวหนึ่งอันนี้ก็มีตัวหนึ่ง
มี
แต่ก็จำไม่ได้
มี
ไม่ไม่มีตรงกลางเออ
เหมือนกัน <laughs> จำไม่ได้เหมือนกัน
ตรงนี้โอกาสหนึ่งในสี่
อันนั้นโอกาสหนึ่งในสาม
ตรงนั้นหนึ่งก็แบบแว่
มันไม่ใช่อันนั้นมันเพิ่งเอาไป
ได้
นี่เขากดไปตั้งนาน
ได้เขียว
มา อันนี้อะไรวะเนี่ยลืมเลย <laughs> มัวแต่ลุ้น
เหลืองกับเขียว
โอ้เขียวโอ้
เหลืองอยู่ที่มึงตัวหนึ่ง
อยู่
โห
ไม่ใช่กูต้องหาที่อื่น
อยู่
เขียวคือกดไปเอง
อยู่ตรงนี้สิอยู่ตรงนี้
นี่ไงเขียว
ฟ้า
เหลืองอยู่ที่มึงตัวหนึ่ง
กูต้องหาที่อื่น
กด อ่ะ
นี่อันนี้
แดงว่ะ
ผิดหมดเลย